ตอนนี้เพิ่งได้ขับทางไกลเร็วๆ ก็เหมือนได้พบปัญหาเบื้องต้นแล้วก็คือ ผมก็เลยกะว่าเอ๊ะวันนี้ผมอยากเปลี่ยนล้อพอดีเพราะว่าล้อชุดขาวนี้ผมยืมเข้ามานะฮะอยากเปลี่ยนล้อ
มีเงินเท่าไหร่เหรอครับ
โอ้โห ถามอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันเราจะเปลี่ยนล้อลายอะไรกันดี มีอยู่2 choice นะตอนนี้ Nexter นะครับเป็นเบรกที่ถอดจากรถแข่งผมเองนะฮะกะว่าผมจะเอามาใส่ใน City Hatchback ก็เรียบร้อย เดี๋ยวดูแล้วกันโอ้ ดังๆเลย มาก็ได้เอารถออกมาลองแล้วนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันที่ ค่อนข้างจะว่างนิดนึง <laughs> ก็เลยพี่ชายเปิดร้านใหม่พอดี ก็คือพี่เชนนั่นเองนะฮะ อยู่ที่เอกชัยบางบอนนะครับเปิดร้าน Thai Work ผมก็เลยกะว่าเอ๊ะวันนี้ผมอยากเปลี่ยนล้อพอดี เพราะว่าล้อชุดขาวนี้ผมยืมเข้ามานะฮะ เดี๋ยวต้องคืนเขา แล้วก็เลยกะว่าเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าร้านพี่เชนมีอะไรกันบ้างนะครับนี่วันนี้ก็เลยเอา City Hatchback มาจริงๆแล้วของแต่งร้านพี่เชนไอ้ City Hatchback ค่อนข้างจะเยอะมาก นะ แต่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหลักๆของที่ Thai Works เนี่ยทำอะไรกันบ้างแล้วมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวให้พี่เชนเขาแนะนำดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้เพิ่งได้ขับทางไกลเร็วๆนะ ก็เหมือนได้พบปัญหาเบื้องต้นแล้วก็คือ ในส่วนของ water temp เนี่ย ความร้อนค่อนข้างสูงแต่แปลกนะ วิ่งเร็วแช่มายาวๆความร้อนอยู่ประมาณ 90 กว่า แต่ว่าพอจอดหรือว่าวิ่งทางยาวอ่ะ ความร้อนอยู่ที่105 ถึง 106โคตรเยอะเลย เดี๋ยวต้องมาลองแก้ปัญหากันดูเล่นเล่นเล่นแล้วกันว่าจะแก้กับมันยังไงเนี่ย เหลือ 93เยอะ แปลกดี ถึงแล้ว ชะแดบชะแดบดูยืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่ ถอดแมสก่อนเนี่ย ถอดแมสก่อน ให้เฮียเอาให้เฮียก่อน
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปด้วย นี่ ถ่ายอันนี้เป็นคลิปใช่ไหม เอาคลิป อันนี้มอบให้กับพี่เชนครับร้านใหม่ยินดีด้วย <laughs> ครับผม
อะไรวะ
เครื่องมือ
ถึงคิวครับ
ให้เป็นเครื่องมือเลยเพราะว่า
จากที่ไหนครับ
ไม่รู้จะให้ดอกไม้ทำไม
จากที่ไหนครับ
จากร้านสควอตแล้วครับตอนนี้
ครับ
โอเค มา เข้ามาดูกันว่าข้างในอลังการงานสร้างแค่ไหน หลักๆที่นี่ทำอะไรบ้างพี่เชนแนะนำไปเลยก็ได้ครับ
หลักๆเน้นงานบริการครับแล้วก็ล้อ ชั้นนำทั่วไป ก็จะมีพวกงานเทียบแท้งานแท้ปนกันฟิล์มด้วย
ติดฟิล์มอยู่ฝั่งนู้น
งานบริการส่วนใหญ่ทุกอย่างเลยครับ
รถกระบะ
ทั้งศูนย์ถ่วงล้อได้ทุกแนว
ทุกแนวเนาะ
ใช่
ก็นี่เลยมาย่านนี้ก็ต้องมาที่นี่แหละ Thai Works นะฮะวันนี้อยากเปลี่ยนล้อ ใหม่
ได้
ขอบ15 ใส่แฮชแบ็ก
มีเงินเท่าไหร่เหรอครับ
โอ้โห ถามอย่างนี้ ไม่ได้กะว่าคือรถจะต้องเป็นรถใช้งานด้วยแหละก็เลยแบบแต่ที่ดูไว้
ก็เอาดีหน่อย ดีหน่อยไม่แพงมากก็พวกเอ็นไก
เป็นไกลนะครับ
เอ็นไกถ้าเอาเอ็นไกญี่ปุ่นก็จะมี RCG4 ลายนี้
โอ้นี่สวยอ่ะ
ถ้าอยากแน
ไม่เหมือนใครด้วย
วรถแข่งก็สีนี้แต่ว่าถ้ามีอีกสีก็เป็นสีเทา
อ๋อนี่ออฟเท่าไหร่ครับ
ใช่ อันนี้ออฟ30
โอ้ดีเลยจะได้พอดี
สเปคสำหรับ city เลยไม่ต้องลอง spacer เลย
ล้อญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้วก็จะข้างบนก็จะเป็นล้อ งาน
งานเทียบแท้งานเทียบแท้งานแท้ก็มีปนกันเอ็นไกนี่ก็แท้
หลายๆงาน งานเทียบ ครับ
นี่ก็แท้ก็มีให้เลือกเยอะนี่ก็แท้ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่างบอยู่เท่าไหร่ไหวเท่าไหร่
ครับ
ก็มาคุยกัน
ล้อสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ5 รู 6 รูมีทั้งแท้ทั้งเทียบก็สายยุโรปหน่อย กระบะก็มาใส่กันได้ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เติมไนโตรเจน งานช่วงล่าง แล้วก็ของแต่งทั้งหลาย
ที่มันไม่นิ่งไปอ่ะ
นี่ก็ติดตั้งโช้ค ยูโรสเปคใช่ไหม แนะนำฟิล์มหน่อยพี่เชนคันนี้ติดฟิล์มอะไร
อ๋อคันนี้เหรอครับคันนี้ ลูกค้าเป็นฟิล์มดำรอบคันแต่เขาขับไม่ไหวเขาเลยมาเปลี่ยนเป็นสามมันหน้าเป็นใส
อือหือ
ใช่ฟิล์มใสของ Origin จะเป็นตัวฟ้าตัวนี้
ครับผม
การความร้อนอยู่ 93% ครับ
โอ้
ใช่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นฟิล์มใสที่กันความร้อนค่อนข้างดีมาก
ฟิล์มที่พี่เชนขายอยู่มีของยี่ห้ออะไรบ้างครับ
ตอนนี้มี Origin กับ BF ฟิล์มครับ
ครับผม
ใช่ BF ก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคอยู่แล้วแต่ Origin เป็นฟิล์มน้องใหม่
อ่าฮะ อืม
ครับผม
ราคาเริ่มต้นอยู่เท่าไหร่ครับ
รถอะไรครับรถเก๋งถ้ารถเก๋งก็อยู่
รถเก๋ง
6,000 รอบคัน
อือหือเป็นฟิล์มใสใช่ป่ะครับ
จาก ฟิล์มใสครับ
มีมันเป็นฟิล์มเซรามิกในตัวไหมครับ
เป็นเซรามิกหมด
อ่า
ไม่มีประหลอด
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับอย่างไอ CRV
ถ้าอย่าง CRV รอบคันอยู่ 8,500 8,500 กัน
อ่าฮะ ก็ไม่แพงนะงานดี
UV 99
ครับผมมีบริการนี่ข้างในก็นั่งมีกาแฟ
ใช่
ให้ทาน
ครับก็ดูแลให้ตลอดก็
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่บริการหลังการขายมากกว่าที่ลูกค้าเลือก
อ่า แล้วอย่างประกันของ Origin ล่ะครับ
Origin ตัวนี้ประกัน8ปี
โอ้โห
8ปีครับประกันย่นประกัน คุณภาพเสื่อมก็วิ่งเข้ามาเปลี่ยนได้เลย อย่างเรามันมีเครื่องวัดอยู่แล้ว
ครับ
เราขายก็เรียกเราขาย คุณภาพตัวเลขมันบอกแล้วว่าฟิล์มแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นมันกันอยู่เท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวนี้มันกันได้ตั้งแต่ ค่า IR อินฟราเรดค่า UVA UVB แล้วก็ค่า TSER ความร้อนรวม
อือ
คือเรา เขาเรียกว่าจัดได้ตามงบที่ลูกค้าต้องการ
อือหืออือหือ
คือมีงบเท่าไหร่เรามาคุยกันว่าโอเคผมมีงบอยู่เท่านี้ผมก็จะแนะนำเอาตัวนี้ไหมตัวนี้มันกันความร้อนได้เท่านี้แล้วก็เอาไปใช้งานแบบไหนลูกค้าก็จะแบบผมมีเด็กเล็กเด็กเล็กผมก็ไม่แนะนำให้ติดฟิล์มใสเพราะว่าเด็กเล็กแดดแสงแดดมันจ้าเวลาใช้งานก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ครับ ครับโอเคก็นี่ในส่วนของฟิล์มก็จะมีทั้ง BF ฟิล์มแล้วก็ Origin นะฮะนี่ เดี๋ยวไปต่อกันส่วนอื่นด้วยดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันเราจะเปลี่ยนล้อลายอะไรกันดี มีอยู่2 choice นะตอนนี้ ว่าจะลายนี้ดีหรือจะ Racing Hard ดี แต่จริงๆชอบสีทองนะ
Ay, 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 go crazy. Ay, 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 yeah, go crazy. Got paid twice a day, my type of 2 a days. Woke up with no plans, what I'ma do today? These are not the same, I got new shoes today. My baby missed me, wishing it was two of me. And I'm like, if I'm not the what's the real deal? I've been up and down feral. Free my bro, you did a real kill. Off the liquor and some pill pills. I've been at it since a church.
มาดูเบรก Nexter นะครับ เป็นเบรกที่ถอดจากรถแข่งผมเองนะฮะ ต้องขอบคุณ Nexter ด้วย Nexter ให้สปอนเซอร์เบรกชุดนี้มานะครับ ก็จะเป็นเบรกซิ่งเลย 6 pot 6 pot micro นะครับ ใส่กับล้อขอบ 15 ได้นะ แล้ววันนี้ผมกะว่าผมจะเอามาใส่ใน City Hatchback ชุดขาจับนะครับ เบรกเป็น monoblock นะฮะ เป็นเบรกชิ้นเดียวนะครับ 6 pot นะครับ ไล่ขนาดนี่ เล็กกลางใหญ่นะครับ ลูกสูบ อุปกรณ์เนี่ยก็ สามารถ overhaul ได้ นะฮะมีบอกฝั่งด้วยซ้ายขวานะครับต่อมา จาน ก็จะเป็นจาน 295 นะครับเป็นจาน 2 ชิ้นนี่จาน 2 ชิ้นแบบนี้เขาเรียกว่า 2 ชิ้นนะ1 2 ถ้าเกิดว่าชิ้นเดียวคือจะติดกันไปหมดเลยก็คือจะเป็นอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าจานชิ้นเดียวนะครับก็คือ1ชิ้นอันนี้สามารถถอดเข้าออกได้นะครับ สมมุติว่าลูกค้ารถเป็น5รูก็เปลี่ยนฮับกลางได้นะครับจาน2ชิ้น จานขนาด295นะฮะ ใส่กับล้อขอบ15ได้ปั๊มก็เป็น6 pot micro นะครับ ปั๊มเป็นปั๊มค่อนข้างใหญ่ใส่ล้อขอบ15ได้เต็มเปี่ยเลยนะ แต่ก็มีข้อจำกัดความอยู่ตรงที่ว่าถ้าเป็นล้อขอบ15ใส่กับล้อได้บางรุ่นเท่านั้นนะครับกว้าง7 off 35เนี่ยใส่ได้ใน ล้อบางตัวเช่นล้อที่เป็นก้านโค้งนะครับ อย่างของผมเนี่ยของผมเป็นก้านโค้ง ตัวนี้เป็นเอ็นไกนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดแล้วจะมาลองใส่กันดูว่าใส่ได้ไหม ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เบรกปั๊มเป็นสีดำนี่สีดำนะฮะมาพร้อมขาจับล่างนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกแต่อันนี้เป็นของเก่าที่ถอดจากรถแข่งผมมานะผมก็เลยอยากเอามาลองใส่ให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่า ใน City Hatchback ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับในเซ็ตเนี่ยของปั๊ม Nexter แล้วเนี่ยจะมีปั๊มนะครับ6 pot micro นะครับ เป็น monoblock นะแยกขานะครับชิ้นเดียวนะครับไม่ได้แยกออกจากกันไม่ได้นะครับไม่ได้เป็น twin นะฮะ แล้วก็ มีจานเบรก295นะครับ เป็น2ชิ้นนะครับมี hub กลางมาให้นะครับ4รูร้อย นะแล้วก็มีผ้าเบรกตัวโปรนะครับ Nexter นะฮะ นี่เก่าหน่อยเดี๋ยวไว้ของใหม่มาแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวสินค้าให้ดูอีกกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาพร้อมสายเบรกด้วยเช่นกัน นะ สำหรับใน City Hatchback เนี่ยที่ใส่ นี่อยู่ในช่วงการติดตั้ง นี่นะครับ ติดตั้งขาเบรกเรียบร้อยแล้วจริงๆจะมีสังกะสีอยู่ด้านหลังนี้นะครับก็คือสังกะสีตัวกันฝุ่นตัวนี้ นะฮะใส่ก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่า มันก็คือกันฝุ่นข้างหลังนั่นแหละแต่ว่าที่ผมถอดออกเนี่ย มันต้องดัดนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของจานมันค่อนข้างใหญ่นะครับก็เลยเอาออกเลยดีกว่าเพราะผมไม่ได้ใช้มันอยู่แล้วไม่ซีเรียสนะ การติดตั้งเราก็ต้องขันปอน เพื่อความชัวร์และมั่นใจนะฮะ ขาเบรกก็จะเป็น เหล็กอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหล็กจะแข็งแรงหน่อยนะครับจานแบ่งแยกเป็น2ฝั่งนะครับว่าจะให้เดินหน้าไปทางไหน แล้วก็รีดลมทางไหน จานเป็นซ้อร่องมานะครับผมเลือกให้มันรีดลมเดินหน้ามาทางนี้ ลมวักเข้าไปเนี่ยวักเข้าไปจากทางฝั่งนี้นะครับมันจะ มีรูที่บอกตำแหน่งฝั่งอยู่อะว่าจะเอาเป็นฝั่งไหนเข้าใจยากเหมือนกันอันนี้จะ อาจจะบอกยากนิดนึงอธิบายยากนิดนึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ ในเซตนี้จะ ปกติแล้วผมจะใช้ brake cleaner ของ Nexter ด้วยเลยเวลาเนี่ยมี สนิมขึ้นเงี้ยอย่างอันนี้สนิมขึ้นจากการที่เก็บไว้นานนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมล้างน้ำนะครับสนิมถ้ามี brake cleaner ของ Nexter ก็ฉีดปืดหายเลยแล้วก็สามารถทำความสะอาดด้านในซุ้มล้อได้ด้วยเช่นกันนะครับ โช้คชุดนี้นี่เป็นโช้ค Silver Neo Max 1นะครับตรงรุ่นที่ผมใส่เลย เนื่องจากเบรกเป็นเบรกเก่าก็ขัดหน้าหน่อย เพื่อไม่ให้มีเสียง ประมาณนี้ แล้วก็ในหลายๆท่านที่ ผมเห็นในหลายๆคอมเมนต์ที่ลูกค้าแบบพูดกันนะครับว่าเบรกเดิมเบรกไม่อยู่ นะแข็งบ้างอะไรบ้างอันนี้คือเบรกเดิมของมันนะครับแล้วก็เป็นจานเบรก ของ City Hatchback นะครับจริงๆแล้วมันเบรกอยู่ครับแต่ว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันลูกค้าหลายคนอาจจะแบบไม่ชอบใน feeling ของเบรกนั้นนะฮะ ผมเลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นเบรกเดิม ให้เปลี่ยนผ้าเบรก Nexter ใส่ตัว Mil Spec เป็นตัว Mil Spec สีแดงนี้นะครับ ราคาก็ตามหน้ากล่องนี้เลยนะฮะ1,000 กว่าบาท ผมก็พร้อมใส่ให้นะครับ ฝุ่นไม่เยอะเสียงไม่ดัง ทนความร้อนสูง ต้องพูดอย่างนี้ ใช้งานง่าย แล้วก็ดีกว่าเบรกเดิม 100% ดีกว่าผ้าเบรกเดิม 100% นี่ต้องบอกอย่างนี้ นะครับ เสร็จไปหนึ่งข้างแล้ว นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่าว่าใส่เข้าไปที่ล้อแล้วจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ บอกเลยว่าฟิตเปี้ยแน่นอน ล้างไปเรียบร้อยใส่ท่งใส่ถักก็ใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเหลือไล่น้ำมันเบรกนี่ก็เดิมๆ ก็จะประมาณนี้นะ อย่างที่หลายๆคนก็ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนที่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วกัน
You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're going to meet, who you're going to meet, who you're going to meet.
กดไปแล้ว
ใครแกล้งลูกพี่ผมเนี่ย
แผนมึงมันไม่ดีอ่ะ
โอ้โห สู้ๆพี่
เหี้ยเอ้ย หมดแรงอะ จะมีน็อต2ตัว กับหูหิ้ว2อัน
มีความสุขจังเลยนั่งดูเจ้าของร้านทำรถ
เดี๋ยวเมื่อย
เดี๋ยวถ้าถ่ายขนาดนี้สปอนเซอร์ต้องเข้า ออกก่อน
Oh my god! Oh my god!
โอ้โห
เกือบไป
หลุดแล้ว
ไป
เหนื่อยไหมพี่
เมื่อยเลยเฮีย เมื่อยเลยเนี่ยหยิบอันใหม่มานี่ เป็นทรง ฟูจิซูโบนะครับ นี่ ผมต้องการให้เสียงมันเงียบไม่ได้อยากให้เสียงดังเอาหล่นเลยการให้เสียงมันเงียบนะครับผมก็เลยเอาหม้อใหญ่นะฮะจริงๆขนาดมันก็ใกล้ๆกับของเดิมเนี่ยแหละนะ แต่ว่า อันนี้มันจะสั้นกว่าช่วงจะสั้นกว่าจะไม่ยาวเท่าเดิมนะครับอันนี้จะสั้นกว่านะครับแล้วก็ปลายจะปลายยาวกว่าใหญ่กว่าก็จะเหมือน คือผมทำเป็นงาน mirror ของฟูจิซูโบFGK นะฮะขนาด2นิ้วไส้ตรงนะครับ นี่ทำออกมา เป็นชุด kit เลยมาพร้อมใส่โบ๊ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงก็คือตัวนี้เป็น prototype ของรถผมเองนะครับ เดี๋ยวมาจะฟังเสียงแล้วก็ดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ทำอะไรพี่
ตั้งเสร็จแล้ว คุยตั้งนานไม่ดูเลยว่ามันอัดไม่ได้
น่ะ
ตั้งนานเสือกไม่ดูเลยว่ามันเต็ม ว่าเมมเต็มอ่ะ
เรียบร้อย
ไป เป็นชุดคิดนะครับเอามา แทบจูบเลยเนี่ย <laughs> จูบใกล้กูมากเลยมึงไม่ยกสูงเลยวะ
โอ้ผมมุดได้ไง
นี่นะฮะ ก็น็อต2ตัว แล้วก็ เป็นชุดคิดมาเลยนะ อ่ะ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวดูแล้วกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเบิ้ลให้ดู เอ้ยเงียบดีว่ะชอบ
เขาจะได้ยินเสียงไหมเนี่ยพี่
ดีแล้วเงียบดี เดี๋ยวไปจูนนะจะได้มีเสียงแบบ วูด ดังๆหน่อย อันนี้แหละกำลังดีเลยเพราะว่าถ้าดังกว่านี้ไม่เอาเหมือนกันรำคาญ
เราใช้งาน
อย่างน้อยขับในรถ เวลาขับอยู่ในรถก็โอเคนะ
คุยกันรู้เรื่องอ่ะ
นี่ก็ยังเป็นเดิมหมดก็คือพักกลางยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ ข้างหน้าดาวไปก็ไม่ได้เปลี่ยน
คือเปลี่ยนแต่ปลายเลย
แต่ปลายใช่เป็นว่า
โหเดินเบาเงียบเงียบ
เอารถลงดีกว่าพอเอารถลง
โอเคครับ
ตูดเป็ดฉันกลับมาแล้ว นี่เป็น งานของทางร้านนะฮะ ที่ผมสั่งทำเองขึ้นมาแล้วดีไซน์ขึ้นมาเอง เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าติดตั้งแล้วจะเป็นยังไง รอตูดเป็ดวางละ แต่มันมืดไปนิด แต่ก็เชิดอยู่นะนี่ เฟี้ยวฟ้าว ได้อยู่ เดี๋ยวอันนี้มันเป็นตัว prototype ไงเดี๋ยวเราต้องแก้อีกนิดนึง ตรงนี้มันปริ่มออกมาหน่อย ต้องให้มันกินเข้าไปข้างในเยอะกว่านี้หน่อย มาได้นะ เดี๋ยวแก้ก่อนแล้วค่อยมาใส่ อยู่ใน city แล้วนะ ติดตั้งเบรกเรียบร้อยกำลัง เอารถมาลองเบรกดูนะครับเบื้องต้นก็ เอ้ย
อืม
เอ้ย
เออดีหัวไม่กระแทกเสาเอ
test เบรก test เบรกนี่ ก็เบรกไม่ติดอะไรนะครับล้อก็ไม่สั่น คือในส่วนของ hub ก็คือเข้าดุมพอดี ตึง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 อยู่เลย เดี๋ยว ออกข้างมึงนี่หว่าไม่เป็นไร กูถือให้ก็ได้อ่ะ
ให้มันหายตึงๆก่อน รักกูเหลือเกิน
ในความเร็ว คือเบรกจริงๆแล้วอ่ะเวลาใส่ใหม่ๆควรที่จะต้อง run-in ระหว่างจานกับผ้านะครับแต่ว่า คืออันนี้เป็นเบรกที่ผมเคยใช้งานมาแล้วก็แทบไม่ต้อง run-in อะไร แค่เมื่อกี้ขัดหน้าเฉย ว้า
นี่
ว
เทสไปหนึ่งที
ยันแม่รถหลังมา ไปแล้วไปแล้ว เบรกก็ไม่จมเบรก ใช้งานได้ปกตินะครับ เยอะเยอะเยอะ
สนุก <laughs> พี่เป็นคนเหยียบพี่รู้จังหวะไง
แล้วก็ในส่วนของ โช้คนี้ผมก็ปรับเซต ความเตี้ยเท่าเดิมนะครับแล้วก็เซตให้มันนิ่มละตอนนี้ ไม่แข็งกระด้างแล้วขับก็สบาย คนนั่งหลังก็ไม่กระโดกกระเดกนะครับ ลงขึ้นลงสะพานก็หนึบเลย ต้องเบรกแบบเวลาอยู่ในสนามอะ
เอางั้นเลยเหรอพี่
นี่ ABS ทำงานปกติ สั่นที่เท้าอยู่เถิดเมื่อกี้
สั่นที่หัวผมเหมือนกันเมื่อกี้
เบรกเอาอยู่ครับ เวลา ติดตั้งเบรกมันก็ต้องลองเบรกแบบหนักๆ จะได้รู้ถึงปัญหา ตาคือเบรกใช้งานดีนะครับเดี๋ยว ดูว่าดีไม่ดีดูที่หัวมัน <laughs> มึงอย่าเก่งดิ
<laughs> ชอบจริงๆ
ก็ได้ความเร็วอยู่ อ่ะเดี๋ยวความเร็วอยู่ประมาณเนี้ย80ผมเบรกเลยแล้วกันนะ อยู่หนึบ รู้เรื่อง ไอตัวเบรกแล้วก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นโหมดของรถหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะไอที่แบบว่า เบรกกระทันหันแล้วไฟมันกระพริบกระพริบอ่ะเพิ่งเคยลองเหมือนกันไม่เคยลองมาก่อน นะแล้วก็ล่าสุดมาเปลี่ยนเกจ ของ Magician มานะครับ ตัวนี้ไฟเขียวน่ารักสวย คือไฟคือสามารถเปลี่ยนไฟได้เป็นร้อยสีเลยแล้วแต่เราเลยได้ทุกจุดแล้วตัวนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเป็น OBD ที่สามารถบอก ทุกอย่างของในตัวเครื่องยนต์นะครับ ประมาณนี้ตอนนี้ก็ ของสินค้าในร้านก็ค่อนข้างจะครบครันแล้วก็พร้อมมากพอสมควรนะครับ มาต่อเรื่องเบรกนะครับเบรกก็ ชุดเบรก Nexter เนี่ย6 pot micro ตัวนี้นะครับราคาอยู่ 45,000 บาทนะครับ ก็จะมีปั๊ม6 pot นะครับน้ำหนักเบามากนะครับเป็น monoblock นะฮะแล้วก็ ลูกสูบทั้งหมด6ลูกใน1ปั๊มนะครับก็คือจะมี เล็กกลางใหญ่นะครับ ซึ่งเหมาะกับสำหรับ รถเล็กด้วยก็เช่นกันนะครับ ก็อย่าง City Hatchback นี่ผมตอนแรกผมก็กะแอบกลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าหม้อลมเบรกเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ กลัวว่าเบรกจะจม สรุปว่าเบรกก็ใช้งานปกติดีนะครับ ส่วนของ ABS ก็ใช้งานได้ปกติดี ในเซตเนี่ยในเซตของเบรกเนี่ยก็จะมีปั๊มนะครับ6 pot นะครับ จาน 295 นะฮะ hub 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ ขาเบรกมาตรงรุ่นไม่ว่าจะเป็น Honda และ Toyota นะครับที่มาตรงรุ่นนะครับ ส่วนรุ่นอื่นอย่างพวก Mitsu Nissan อะไรเงี้ยนะครับ ก็ โทรมาเช็คกับผมก่อนนะครับ เพราะว่าขาเนี่ยคือต้องสอบถามกับทางบริษัทอีกทีนะครับ ในราคานี้ 45,000 บาท ผมรวมพร้อมติดตั้งให้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นผมจัดให้เลยละกันโปรโมชั่นเบรก Nexzter ชุดนี้ 45,000 เนี่ย ผ่อน 0% 10 เดือน ให้เลยละกัน 0% 10 เดือนนะฮะ แล้วก็ใช้ได้กับกสิกร บัตร First Choice นะครับกรุงศรีนะครับ ได้ที่ร่วมรายการทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวจะมี SCB เร็วๆดีด้วยเช่นกันนะครับ ก็เผื่อว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางว่าใครที่ อยากเปลี่ยนเบรกอยู่พอดีนะครับ ก็เบรกแต่งตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะฮะ แต่ว่าข้อจำกัดของมันคือจริงๆแล้วอ่ะจะต้องเป็นล้อ 16 ขึ้นไป 15 ใส่ได้เช่นกัน จะต้องเป็นล้อ 15 กว้าง 7 off 35 ลงมา อย่างของผมเนี่ยมันเป็นกว้าง 7 off 30 นะครับ แล้วก็ส่วนของก้านล้อเนี่ยต้องก้านที่แบบแอนหน่อยแอนหลบเบรกนิดนึงนะครับ ถึงจะพ้นเบรกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเบรก Nexzter นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกเราก็มี พร้อมนะครับ สินค้ามีพร้อมแล้วก็พร้อมติดตั้งให้เลยนะครับ อยู่แค่1,000กว่าบาท 2,000 อยู่ราวๆนี้มันก็ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับ นั่นแหละ แล้วแต่รุ่นรถ เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยแล้วกัน ก็โปรโมชั่น 0% 10 เดือนผมให้เลยแล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ก่อนที่จะ ใส่ตูดเป็ด ผมเองอยากลอง หางซีเกอร์ของ EK9 นะ ดูดิส่งมาได้ไหม ไม่จบไม่จบ ไม่จบไม่จบ นี่แน่เนี่ย สวย เสร็จกูละ มันจะเป็นหางของ Squad แน่นอน ใน City Hatchback สวยเหอะ เวลามองมุมด้านข้าง แต่มันต้องชิดนะ ถ้าเกิดว่าแบบดัดแปลงให้มันดูแบบพอดีมันก็จะพอดีเลยนะ เพราะว่าจริงๆท้ายลาดตรงส่วนเอวส่วนเนี้ย มันคล้ายๆกับ EK9 ก็เลยรู้สึกว่ามันใกล้เคียงแต่ EK9 ตูด มันยาวกว่าด้วยไง ใช่ไหม
ใช่
สวยสวยสวย